มีครับ มีเยอะ มีเยอะ วันนี้มีเยอะจัดเต็มครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า มาดูหมายดิ โอ้โหย สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Tum Lifestyle วันนี้ เราไม่ต้องเข้าเมืองครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ตกปลาออกป่ากันนะครับ มาดูกันว่าห่างหายไปนาน จะลองมาทดสอบฝีมือดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้มาตกนานแล้ว มัวแต่ทำงาน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาออกป่าดูตกปงตกปลากันทีนี้ มาดูหมายกันเลยครับนี่ครับ เป็นคลอง โอ้ยังมีตะลุงมาแต่เช้าเลยครับ มานั่งตกปลาตรงหนองนู่น เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆหมายกันก่อนนะครับ ที่เหมาะมากเลยวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ อากาศดีมากเลยครับที่นี่ วันนี้ก็ มีแดด ฟ้าสว่างแจ้ง นี่ครับบรรยากาศเดิมๆไม่ได้มานาน โอ้ อากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สี่องศานะครับ ยังหนาวยังเย็นอยู่เลยครับ มาลุยกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็มาดูเหยื่อกันเลยครับวันนี้ก็จะลอง หลายๆตัวนะครับ มาดูเลย มีทั้งตัว กบเขียว กบดำกบ อะไรนะครับมีหลายหลายรุ่นครับสีส้ม ลองดูว่าไอตัวไหนจะกัด ดี แบบ ตัวแบบเป็นตัวปลอมนี่ก็มีนะครับเป็นปลา แล้วก็เนี่ย มีครับมีเยอะมีเยอะ วันนี้มีเยอะจัดเต็มครับมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า มาดูหมายดิโอ้โหย สวยมากเลยครับน้ำนิ่งเลยวันนี้เช้าเช้ายังไม่มีลม อากาศดีมากเลยครับ ลุยเลย สภาพหมายน้ำค้างยังลงเปียกอยู่เลยครับ เปียกแล้ว โอ้โห ตาย น้ำค้าง หมอก ไอ้นี่น้ำค้างติดใบไม้ ยัง เปียกเลย ดูหมายนี่จะเหลือไหมเนี่ย นกเป็ดก็มาลุย โอ้โหดู มีปลาให้ตีไหมเนี่ย นกเป็ดลุยซะเละเลย โอ้ย ดูดู ดู เล่นน้ำกันเพลินเลย โอ้ยตายแล้ว ปลาจะอยู่ให้ตีไหมเนี่ย เล่นน้ำกันเพลินเลย ชมบรรยากาศชมหมายรอครับ ไปดูกัน รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ เค ที เอ็กซ์ มาจากเหนือ ใครจะไปเหนือก็นั่งจากแถวนี้ครับสถานี ใกล้ๆนี้ครับ ขึ้นเหนือได้เลย สบาย การคมนาคมสะดวกครับที่เกาหลี แต่ตอนนี้ ผมยังไม่เจอตัวเลย เฮ้ย เปียกหมดแล้ว ครับทริปนี้ก็มาดู สถานที่ตกปลาแล้วก็มาลองตกปลาดู ก็โดยรวมครับก็หมายแถวนี้ก็ คนมาตกปลาเยอะมากก็ปลาเหมือนมัน กัดบ่อย แล้วก็ ช่วงเช้าๆนี่ปลา ไม่กัดครับวันนี้ ผมก็ได้ กินแห้วไปครับก็บรรยากาศโดยรวมครับก็ ตกปลาก็ไม่เท่าไหร่ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศโดยรวมตอนเช้า อากาศดีมากครับ ก็ออกหนาวเลยแหละ ขนาดแดดออกอย่างนี้ยังหนาวอยู่อยู่เลยครับ มีลมโชยอย่างนี้มันต้องแคมปิ้งครับ เอา ของมาทำกินหรือมาย่างอะไรกินใต้สะพานนี้ครับ บรรยากาศดีมาก ก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมชม บรรยากาศชมภาพสวยๆ แถวนี้นะครับก็ทริปนี้คลิปนี้ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับก็กินแห้วไป โอเคครับก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ มารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ กันเถอะเรากลับบ้านกันดีกว่า ก็เดินไปเรื่อยครับดูบรรยากาศชมบรรยากาศไปเรื่อย อากาศดีครับยังหนาวอยู่เลยแดดออกขนาดนี้ยังหนาวอยู่เลยครับ โอเค คนตกปลาก็มาเรื่อยๆครับ ด้านหลังผมนู่น นั่ง